เขามา cast ครั้งแรกผมคิดว่าคนนี้แหละแบบผมไม่เปลี่ยนใจแล้วพอ cast เข้ามาครั้งแรกเลยแบบเขาเป็น character อยู่ในหนังอีกเรื่องหนึ่งอยู่อะครับ
โดนไล่กลับบ้าน
<laughs>
มีเคล็ดลับอะไรไหมคะวุ้นแปลภาษา
<laughs>
ที่เขามีสายไฟออกนี่สามารถคีย์อะไรก็ได้เข้าไป
จริงต่อ จริงแล้วฉันมาจากโลกอนาคต
คอนเซปต์เรื่องนี้มันสะท้อนสังคมอยู่แล้วในตัวมันเองครับโดยไม่ต้องไปพยายามเลยครับเพราะอย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็นการกำจัดใครสักคนหนึ่งแบบไร้ร่องรอยอยู่แล้วครับ
ผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์กับซีรีส์เยอะ อันนี้เป็นความรู้สึกเลยว่ายาก การที่จะอยู่ใน character และรักษาระยะ
ดูจบตอนหนึ่งแล้วอยากจะต่ออีกตอนหนึ่งแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากดูรวดให้จบในคืนเดียวให้ได้อะไรเงี้ย
Delete เป็นซีรีส์ไทยเรื่องล่าสุดจาก Netflix ที่เป็นผลงานการกำกับซีรีส์เรื่องแรกของภาคภูมิ วงศ์ภูมิ ผู้กำกับที่มีผลงานสยองขวัญ thriller ในตำนานอย่างชัตเตอร์และแฝดที่คราวนี้มาสร้างซีรีส์ระทึกขวัญชวนลุ้นอย่าง Delete เมื่อมีมือถือลึกลับที่มีอำนาจลบใครก็ได้ที่ถูกจับภาพ ปรากฏขึ้นมาในชีวิตของคนมีความลับอย่างลิลลี่ รับบทโดยฟ้า ษริกา ที่มีสัมพันธ์ลับกับเอม รับบทโดยณัฏฐ์-กิจจริต ทั้งที่ทั้งสองต่างก็มีสามีและคนรักที่จะไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปง่ายๆอยู่แล้ว พวกเขาจึงต้องตัดสินใจว่าจะใช้อำนาจการลบคนให้หายไปอย่างไร้ร่องรอยที่พวกเขาได้มาอย่างไร และในครั้งนี้ Series Society ก็ได้มาพูดคุยกับผู้กำกับและนักแสดงทั้งสองถึงที่มา แรงบันดาลใจและเรื่องราวสนุกๆในการทำงาน ซึ่งต่างกันกับความลุ้นจิกเบาะของซีรีส์โดยสิ้นเชิง
ครับผมโอภาคภูมิ วงศ์ภูมิครับเป็นผู้กำกับซีรีส์ Delete ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะฟ้า ษริกานะคะรับบทเป็นลิลลี่ค่ะ
สวัสดีครับผมณัฏฐ์-กิจจริตครับ รับบทเป็นเอมครับ
ค่ะอยากให้พี่โอหรือถ้าใครอยากเสริมก็ได้นะคะเล่าจุดเริ่มต้นของ Delete หน่อยค่ะว่ามันมีที่มายังไงเราทำไมเราถึงเริ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากคุณวรดีที่ GTH นะครับเป็นที่เป็นโปรดิวเซอร์กับบริษัท ISM ที่แบบว่าเขาช่วยกันเป็น creator ในการคิด คอนเซปต์เกี่ยวกับมือถือลบคนได้ขึ้นมาแล้วเขาก็มาเสนอว่าเฮ้ยสนใจไอเดียนี้ไหมที่จะทำเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยครับผมฟังไอเดียครั้งแรกรู้สึกว่าเอ้ยชอบไอเดียนี้มากเพราะว่ามันสามารถแตกขยายไปเป็นเรื่องราวอะไรได้มากมายแบบไม่ว่าจะเป็นแบบว่าใน ซีซั่นนี้หรือแบบว่าจะทำอะไรอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้ามือถือมันถูกส่งต่อไปเรื่อยๆครับกับคนที่แบบว่าแตกต่างหลากหลายกันเงี้ยมันสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ในจุดประสงค์ที่ไม่เหมือนกันเลย ความน่ากลัวในแต่ละคนที่ใช้ก็แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันดูจะขยายใหญ่อะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะดูน่าสนใจกับตัวเรื่องที่ผมค่อนข้างที่จะชอบโดยเฉพาะ EP สุดท้ายอะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่ารู้สึกตื่นเต้นและอยากทำซีรีส์เรื่องนี้อันนี้ครับเป็นจุดเริ่มต้นครับ
เมื่อนึกถึงพี่โอหลายคนอาจจะนึกถึงแบบหนังสยองขวัญที่เป็นผีแบบค่อนข้างตรงตัวเป็นแบบวิญญาณสยองขวัญเละๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ด้วยแล้วก็มีความต่างในแง่ของเรื่องความน่ากลัว อย่างนี้พี่โอมีวิธีการเล่าที่แตกต่างจากภาพยนตร์ยังไงบ้างไหมคะโดยเฉพาะในการเรื่องแบบเรื่องการ build tension ขึ้นไปในช่วงหลัง
ผีผมก็ไม่ได้เละขนาดนั้นนะฮะ <laughs> ในความเป็นจริง
ไม่เละมากยังมีความสวยอยู่
ครับ ครับจริงๆผมว่ามันแบบถ้าเกิดว่าพูดถึงหนังสยองขวัญนะมันเหมือนกับ ผีมันอาจจะเป็น tool อะไรบางอย่างมากกว่าไม่ค่อยอยากได้อยากเน้นว่าแบบผีหน้าเละอะไรคิดว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะครับ กับการมาเล่าซีรีส์เนี่ยกับการทำหนังก็มีความแตกต่างครับเพราะรู้สึกว่าการทำซีรีส์มันเป็นเหมือนโอ้โหการวิ่งมาราธอนเป็นแบบว่ามันเป็นการทำสิ่งที่ยาวกว่าการทำหนังมากอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีการทำความปราณีตในการทำเนี่ยมันยังเป็นภาพยนตร์อยู่ในทุกๆ element ของมันในการทำที่แบบผมไม่ได้เปลี่ยนวิธีการ อะไรไปเลยอะครับแล้วก็มันเนื่องจากมันแบ่งเป็นตอนๆผมก็อยากแบบทำให้คนดูรู้สึกสนุกในทุกๆตอนดูจบตอนหนึ่งแล้วอยากจะต่ออีกตอนหนึ่งแล้วถ้าเป็นไปได้ก็อยากดูรวดให้จบในคืนเดียวให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เสพงานแบบนั้นเหมือนกันเราก็อยากแบบว่าทำให้คนดูมีความรู้สึกสนุกตื่นเต้นแบบนั้นอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเรื่องนี้แนะนำให้บินใช่ไหมคะดูรวดเดียว
ถูกต้องครับ
อยากให้เราเพิ่มเติมนิดนึงเมื่อตะกี้คุยกับคุณณัฏฐ์ข้างหน้าห้องแล้วเขาก็บอกว่าพี่โอเคยอธิบายให้ฟังว่าแบบ เหมือนทำหนังกับซีรีส์ต่างกันยังไงในแง่ของแบบพล็อตย่อยพล็อตหลักพล็อตรองถ้าเกิดขยายเรื่องนี้ให้ฟังได้ไหมคะจะได้เป็นความรู้ให้กับผู้ชมด้วยว่า structure มันต่างกันยังไง
คือจริงๆมันจะมีพล็อตหลักที่เป็นตัวละครหลักแล้วก็ มันจะแตกแยกย่อยออกไปอีกครับในกลุ่มตัวละครที่ อย่างเรื่องนี้ฮะก็จะมี <coughs> อย่างเรื่องนี้ก็จะมี ชาเลตกับเจ้านายที่เขาก็จะออกเป็นอีก world หนึ่งของเด็กที่มีอายุน้อยกว่ากลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับที่แบบว่าช่วยส่งเสริมเรื่องราวหรือว่าสร้าง story ให้มันแบบเหมือน ให้ตัวที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยมันดูมีสีสันมันดูเพิ่มเติมอะไรที่มันแบบว่าทำให้น่าตื่นเต้นมากกว่า เพิ่มเติมไอ้พล็อตหลักเนี่ยให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับเนื่องจากซีรีส์มันมีความยาวมันต้องแจกรายละเอียดให้กับตัวละครค่อนข้างแบบว่าเยอะพอสมควร แล้วมันทำเป็นข้อดีเลยครับทำให้เราแบบว่ามีระยะเวลาแล้วก็เล่าในแต่ละตัวละครให้มีรายละเอียด มากขึ้นเข้าใจชีวิตเขามากขึ้นในแต่ละ SQ ที่ทำอะไรเงี้ยครับอาจจะเป็นข้อดีของซีรีส์ก็เลยแบบว่าเหมือนใส่รายละเอียดเข้าไปได้เต็มที่แล้วก็ถ้ามีตัวละครไหนที่เสริมขึ้นมาก็อาจจะเป็นแบบตัวละครที่แบบ เป็นความลับหรือเป็นตัวละครที่สร้างสีสันที่แบบว่าก็ต้องดูใน EP ต่อไปเรื่อยๆครับ
งั้นถามเกี่ยวกับนักแสดงบ้างดีกว่าค่ะทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้และนักแสดงคนนี้ค่ะ
มันเป็นมาตั้งแต่บทตั้งแต่แรกแล้วครับเหมือนกับว่าตอนเริ่มโครงร่างบทที่พอผมเห็นรูปลักษณ์ของตัวแสดงขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้วยังเขียนไม่เสร็จเงี้ยผมก็เริ่มจับแล้วว่าใครจะมาเล่นอะไรเงี้ยครับหน้าคุณณัฏฐ์ก็เริ่มลอยมา หน้าออกแบบก็เริ่มลอยมาแล้วผมก็เอา คนเหล่านี้ครับจากงานที่ผมเคยเห็นเขาจากตัวตนที่ผมเคยเห็นเขาสัมภาษณ์หรือทำอะไรเนี่ยมาเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการเขียนตัวละครขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่าถ้าเขามาเล่นมันจะทรงประมาณอย่างเงี้ย มันจะหน้าตาอย่างนี้มันจะเป็น execute มันจะออกมาอย่างนี้ในบางส่วนนะครับผมก็รู้สึกว่าอยากได้คนนี้มาเล่นจนมันลึกขึ้นไปเรื่อยๆครับจนเราไม่สามารถจะเปลี่ยนได้แล้วครับก็แบบเอ๊ะอ่ะคนนี้แต่เราลองเปลี่ยนไม่เอาคนนี้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ไม่ได้ครับมันต้องกลับมาคนที่เราแบบมองเอาไว้แต่แรกจริงๆในทุกๆบทบาทอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ถือว่าทั้งหมดเป็นทีมที่ผมอยากทำร่วมงานด้วยมากเพราะว่าเขาก็เป็นคนมีความสามารถกันทุกคนนะครับแล้วรวมเป็นทีมนักแสดงนี้ได้เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยเรา รู้สึกดีใจอะที่ได้ทำงานกับนักแสดงกลุ่มนี้อะไรเงี้ยครับ
ฟังนักแสดงบ้างดีกว่าค่ะได้ยินอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ เขินแล้วก็รู้สึกเท่ขึ้นนิดนึง <laughs> แล้วก็จริงๆ ถ้าตอบคำถามผมว่า คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าทีนี้ในมุมนักแสดงเนี่ยมันก็จะเหมือนต่อมาอีกทางหนึ่งแน่นอนว่าภาพใหญ่สุดเราก็จะรู้ว่าเป็น GDH เป็น Netflix เป็นพี่โอ เข้าไปอีกนิดนึง cast เข้าไปรอบลึกขึ้น ก็จะเริ่มเห็น ซีนมากขึ้น เรามีโอกาสมีเวลาได้ถามคำถามมากขึ้น ได้เริ่มได้ยินแคนดิเดตว่าบทนี้พี่โอมองเป็นใครหรือใครหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อผมว่าทุกอย่างมันเอื้อให้เราแบบอยากจะได้งานนี้จริง ๆ แล้ววันที่ได้อย่างเงี้ยครับมันก็มีขยักต่อไปอีกอ่ะเข้าห้องเวิร์กช็อปเจอครูร่มอย่างเงี้ยโอ้โหก็เหนื่อยแล้วอีแต่ละคนมา
มีอะไรเล่าไหมคะเล่าได้
พี่โอย
เขามา cast ครั้งแรกผมคิดว่าคนนี้แหละแบบผมไม่เปลี่ยนใจแล้วพอ cast เข้ามาครั้งแรกเลยแบบเขาเป็น character อยู่ในหนังอีกเรื่องหนึ่งอยู่อะครับ
โดนไล่กลับบ้าน
<laughs> แล้วก็เขาเป็น character นั้นอยู่เขาพูดจาแบบนั้นเขาเป็นตัวละครนั้นเหมือนที่แบบว่าเหมือน
อันนั้นเรื่องอะไรบอกได้ไหมคะ
เรื่องก่อนหน้าเนี่ยครับ
เรื่องก่อนหน้านี้
ครับ
เขาพูดแบบนั้นเลยแบบเหมือนในหนังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบพูดอย่างนี้ไม่ได้
มีหลายเรื่องเลย
<laughs> พูดอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่านัดพูดอย่างนี้ไม่ได้เปลี่ยนแต่เรายังเชื่อมั่นว่าต้องพูดได้แหละเดี๋ยวเขากำลังเล่นอยู่เดี๋ยวรอเวลาให้เขาไปสลายสิ่งนี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกือบหลุด
แล้ว
ไม่แต่เรารู้สึกว่าเขายังอินกับบทนั้นอยู่แหละแต่เราเชื่อว่าเขาได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่เปลี่ยนใจ
เราคุณฟ้าล่ะคะ
คุณฟ้าเนี่ย คือผม cast นักแสดงผู้หญิงเยอะมากเลยครับแล้วก็จะแบบว่ามีตกตกหล่นหล่นอะไรบางอย่างที่อันนี้ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ใช่คนนี้ยังไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ฟ้าเข้ามาแล้วแบบครบแล้วครับ เราบอกโจทย์ยากๆอะไรไป กลับมาด้วยการแบบว่าเล่นได้ทุกอย่างอะครับให้ทำสิ่งนี้ได้ค่ะ ทำได้แบบ checklist ถ้าเป็นการติ๊กก็ติ๊กถูกทุกข้อครับ <laughs> รู้สึกว่าแบบเอ๊ะก็ต้องเอาคนนี้แล้วแหละผมก็ออกมาจากห้อง cast ว่าต้องคนนี้เพราะเหมือนเขาทำตามที่เราบอกได้ทุกอย่างบางคนเหมือนกับมา cast แล้วเขาจะไม่เข้าใจครับว่าหมายถึงอะไรยังไงนะไม่ get ขอเวลาจูนหน่อยแต่ฟ้าจะแบบจูนเร็วมากทุกอย่างจะเข้าใจตัวลิลลี่ได้แบบค่อนข้างอันไหนเขาไม่เข้าใจแต่ว่าเขาจะทำให้เราเห็นภาพว่าลางๆว่าเขาจะพอเป็นตัวละครนี้ได้อยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรามั่นใจครับ
มีเคล็ดลับอะไรไหมคะวุ้นแปลภาษา
<laughs>
ที่เขามีสายไฟออกนี่สามารถคีย์อะไรก็ได้เข้าไป
จริงต่อ จริงแล้วฉันมาจากโลกอนาคต <laughs> ไม่เพราะว่าฟ้าชอบหมายถึงว่าเวลาฟ้าทำงานนะฟ้าชอบอ่านบทชอบอ่าน dialogue แล้วเหมือนแบบบางคนเขาจะมีซอสอารมณ์จากข้างนอกหรือแบบมีจากอะไรต่างๆใช่ไหมแต่ฟ้าเหมือนไม่ค่อย พยายามหาข้างนอกจะพยายามหาจากตัวบทหาจากตัว dialogue ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวละครแล้วก็อย่างตอนไป cast ฟ้าก็อ่านหลายรอบ <laughs> อ่านหลายรอบมากแล้วก็แบบพยายามซ้อมเหมือนซ้อมหาหลายๆแบบหาหลายๆ way ที่รู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเจอพี่โอวันที่ไป cast เขาก็บอกเลยว่าอยากได้อะไรเพราะเราเริ่มจากการเดาว่าน่าจะประมาณนี้อะไรเงี้ยแต่พอพี่โอบอกก็แค่แบบปรับอีกนิดนึงเพราะบางอันเราก็น่าจะเคยลองคิด ไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็คิดว่าเป็นเพราะว่าพยายาม stick กับบทเฉยๆเลยกับ dialogue อะไรเงี้ย จริงๆก็เก่งแหละ
เมื่อกี้พี่โอกำหมัดอย่างเงี้ย
พี่โอแบบกำหมัดแล้วนะ <laughs> ไม่เพราะว่ามันเป็นตั้งใจแหละแค่ตั้งใจทำการบ้านเยอะเฉยๆไม่ได้มีอะไรพิเศษ
เมื่อกี้คุณณัฏฐ์พูดว่าแบบอุ๊ยอ่านแล้วอยากได้มากๆบทนี้อะไรเงี้ยค่ะมันมีจุดไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ผม คือโดยมากอ่านครั้งแรกๆอ่ะมันก็จะหาจุดร่วมหรือจุดต่างก่อนใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่า ชุดความคิดของเอมอ่ะ มันไม่เหมือนผมเลยทั้งในแง่ความเชื่อเรื่องความสัมพันธ์หรือ core value ในการใช้ชีวิตของเขาอ่ะมันต่างมากทีนี้ผมก็เลยใช้วิธีการคือผมชอบที่จะแมปออกมาให้ครบก่อนว่าทำไมเขาทำอย่างนี้อย่างนี้เพราะสุดท้ายมัน ผมขี้เกียจไปเถียงกับเอมตอนถ่ายผมแค่แบบทำอะไรก็ได้ให้เชื่อแบบเขา โดยที่ไม่ได้แบบแอบตัดสินหรืออะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันก็ ผมว่าวิธีการของแต่ละคนก็ต่างกันไป ทีนี้ตอบคำถามว่า ของผมอะมันโชคดีที่ว่ามันดันอยู่ในบท แล้วก็อยู่ผ่านตัวละครอื่นๆในโลกเนี่ยเช่นแบบไปตัวละครนี้พูดถึงเราอย่างนี้ตัวละครนั้น เฮ้ยเขาพูดถึงเราด้วยท่าทีแบบนี้แสดงว่าเราสร้างความรู้สึกแบบนี้กับเขาหรืออะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับพอประกอบร่างเสร็จปั๊บเราก็เริ่มเห็นโอเคนี่เอมคร่าวๆแล้วก็ทิ้งไว้แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเป็นการทำงานกลุ่มร่วมกันระหว่างสมมติเป็นพี่โอผ่านมาทางครูล่มมาทางผมเสร็จมาเจอเพื่อนนักแสดงอะไรเงี้ยจริงๆ on set ก็ยังมีการช่วยกันอีกซึ่งมันก็เลย ตอบได้ยากครับว่า ผมเตรียมตัวยังไงมันเหมือนเตรียมตัวตลอดเวลามันเหมือนอ๋อแล้วก็ย้อนกลับไปคำถามแรกพอมันเป็น format ซีรีส์อะครับ ผมก็ไม่ได้มีประสบการณ์กับซีรีส์เยอะ อันนี้เป็นความรู้สึกเลยว่ายากการที่จะอยู่ใน character และรักษาระยะ รักษาระยะนี่คือโหเหนื่อยมากแล้วตื่นมาวันหนึ่งก็ไม่เหมือนเดิมครับบางวันเรารู้สึกว่าเราเข้าได้ง่ายโหมดเนี้ยบางวันรู้สึกว่า วันนี้ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยอาจจะเป็น playlist ของเพลงที่ทำไว้หรืออะไรเงี้ยมันก็ ทุกวิธีครับที่พอจะทำได้ในแต่ละวันอะไรเงี้ย
มีเพลงธีมไหมคะเห็นบอกมี playlist แนะนำได้ไหมคะ
ของผมมีครับ จริงๆผมมองไปหาพวก มันถ้าช่วงที่ happy ของเอมอ่ะผมมองไปพวกบอยพาโบล มันจะมีชุดเพลงที่ชอบ แต่ถ้าเกิดเป็นชุดหลังแล้วเนี่ยก็จะเป็น Cigarette After Sex พวกเซตคือมันเหมือนเพลงมันคล้ายๆกันของ Cigarette After Sex แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็น mood ที่ถูกของเอมช่วง ห่วงๆความแบบ
มีเท่าไหร่คะ <laughs> เผื่อให้คนดูไปฟังประกอบ
มันมีความ erotic อยู่ในนี้ด้วยเช่นกันน่าสนใจดีครับ
หอย
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรครับ
พี่โอเพิ่งรู้
มีเพลงด้วยใช่ไหม
มีครับมีนี่จะได้ยินบ่อย
อืมมี playlist ด้วยไหมคะหรือว่าแบบใช้วิธีการคนละแบบกัน
ไม่ของฟ้าจะเป็นใส่ส้นสูงอยู่บ้านเพราะว่าปกติไม่ใส่หรือว่าคือบางทีฉีดน้ำหอมให้ได้กลิ่นเหมือนเป็นเรื่องกลิ่นเรื่อง sense อื่นๆที่ตัวละครเขาทำให้เหมือนให้มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเฉยๆให้มันชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม อ๋อเพราะเขามีความเป็นแบบ
เออผู้ใช
ไฮโซคุณผู้หญิง่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ น้ำหอมกลิ่นอะไรอะคะมี บอกได้ไหม
กลิ่นอ่าโอ้จำไม่ได้แล้วอะแต่ว่ามี ของแอรินนะคะเป็นกลิ่นดอกไม้เป็นtop
อืม
note เป็นดอกไม้
อืมพี่โอมีได้ brief อะไรอย่างงี้ไหมคะเรื่องการแบบเตรียมตัวนู่นนี่นั่นหรือเขาทำเองหมดเลย
ไม่มีเลยครับ <laughs> ผมก็บีบแล้วว่าอ่ะทำให้ได้
แต่แกภาพชัด
เออใช่
ใช่ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสำหรับผมอะถ้าเกิดว่าหัวเรือเราภาพชัดอะหน้าที่เดียวคือไปให้ถึง
มาก
ใช่ครับก็ประมาณนั้น
แสดงว่าหน้ากองนี้พี่โอให้ direction ค่อนข้างชัดเจนเลยไหมคะว่าอยากให้เล่นแบบนี้เป๊ะๆหรือว่ามันมีการคุยกันข้างหน้าเยอะว่าเอ๊ะเราเปลี่ยนอย่างนี้ดีกว่าหรือมีวิธีการไหนที่จะแบบเหมือนนำตัวละครออกมาให้ได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรามีการเวิร์กช็อปกับครูล่มประมาณหนึ่งอะนะครับแต่ว่าดูว่าไอ้ตัวละครน่าจะเป็นแบบไหนเวลาไปถ่ายทำเนี่ยผมก็จะมีพื้นที่ให้ทุกคนด้วยครับเหมือนเขาก็จะมีข้อเสนอกันมาครับมีเขาจะแบบเอ๊ะอันนี้มันใช่เหรออันนี้มันไม่ใช่อะไรเงี้ยมันก็มีการแบบถกเถียงกันแล้วก็แบบเปิดพื้นที่ให้เขาได้ลองทำอะไรเงี้ยหรือแบบบางทีเขาทำไปแล้วแบบเอ๊ะขออีกทีขออีกทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเออเอาได้เต็มที่อะไรเงี้ยครับคือเห็นภาพนั้นแหละแต่ว่า fix น้อยลงคือไม่ได้คิดว่ามันจะต้องแบบ1 2 3 4เป็นตรงตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยเราก็อยากจะดูว่าเขาสามารถทำอะไรได้อีกอะไรเงี้ยเผื่อว่าเราจะแอบขโมยอะไรมาหรือว่าเขาอาจจะมีแถมของขวัญอะไรให้เราที่เราคาดไม่ถึงอะไรเงี้ยก็แบบเผื่อเอาไว้เหมือนกันครับ
อันนี้แอบนอกสคริปต์ที่ส่งให้แต่อยากให้พูดถึงนักแสดงที่ไม่อยู่ตรงนี้กันหน่อยค่ะ <laughs> ว่าแบบการทำงานร่วมกับคนอื่นที่ไม่อยู่ตรงนี้นี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแบบให้บาดหมางกันเลยไหม
ได้หมดเลยค่ะอะไรก็ได้ค่ะ
เราเล่นเราเล่นครับผมเมาส์ใครดีอะเมาส์ใครดีอะ
ขอเมาส์ชาเลต พี่โอจะบอกว่าชาเลตคือความสดใสของกอง
แต่บทเขาดูหม่นหมองมากเลยนะคะตอนที่อ่าน
ใช่แต่คือบทไม่ทั้งเรื่องค่ะทั้งเรื่องจะมีความแบบ thriller เครียดแบบ dark อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ชาเลตจะเป็นแบบพอ cut ปุ๊บชาเลตมาแล้ววิ้งตาให้พี่โอสักหนึ่งที <laughs> หรือแบบสาวกล้องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบ สนุกอะในการทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีค่ะชอบ
ก็จะแบบ entertain กอง
เออ entertain
รู้ว่ามอนิเตอร์ผมมองอยู่แน่ๆก็จะหันมากระพริบตาให้อะไรขยิบตาให้บ้างทำอะไรตลกตลกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนไม่ค่อยเครียดอะไรอย่างเงี้ยฮะในกองที่แบบค่อนข้างที่จะเครียด
พี่โอเคยแบ่งกลุ่มไว้ว่ามันจะมีนักแสดงติงตองกับนักแสดงจริงจัง
<laughs>
ผมมันไม่ชัวร์ว่าวันไหนผมอยู่แก๊งไหนเหมือนกัน
เขาอยู่กลุ่มติงตองครับ
อยู่กลุ่ม
ใช่ใช่ครับ
มีใครอยู่กลุ่มติงตองแล้วมีใครอยู่กลุ่มจริงจังบ้างคะพี่โอ
ไอ้ก็จะเป็นอยู่กลุ่มจริงจังครับไอ้ก็อยู่กลุ่มติงตอง
อ่า ใช่ผมเป็นหัวหน้าฝ่ายติงตอง พี่ไอซ์เป็นหัวหน้าฝ่ายจริงจัง
คือแบบว่าผมถ่ายไปอยู่สัก3คิวแรกครับผมเพราะว่าต้องถ่ายตัวละครทูก่อนแล้วตัวละครทูค่อนข้างมีความเข้มมีความจริงจังมีแบบตัวละครที่มีซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะมีความเครียดอยู่3วันนะครับแล้ววันรู้สึกวันที่4แล้วเขามาครับ โลกผมเปลี่ยนสีเลยครับ <laughs> แค่เห็นเขายิ้มเข้ามาเข้าเซตแล้วผมรู้สึก เฮ้ยทีมติงตองมาแล้วว่ะ <laughs> ครับ
ไปฮิวใจทีมงาน
คืออันนี้ เป็นคำถามที่อาจจะจริงจังนิดนึงค่ะว่าแบบ จริงๆไอ้ว่าคอนเซปต์ delete มันมีความน่าสนใจตรงที่เราลบคนได้ด้วยโทรศัพท์จริงๆในยุคนี้เหมือนเราก็จะทำแบบนั้นได้เหมือนกันก็คือแบบลบใครออกจากสังคมได้ด้วยการแบบถ่ายอะไรสักอย่างลงไปหรือว่าแบบ กำจัดความเห็นต่างบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะการได้สัมผัสมุมนี้ในแบบ extreme ผ่านทางการแสดงและการแบบทำงานในโปรเจกต์นี้ค่ะทำให้มันมีความคิดเห็นที่ต่างไปกับการลบคนคิดว่าเป็นภัยของชีวิตเราออกไปบ้างไหมคะ
คือผมรู้สึกว่าคอนเซปต์เรื่องนี้มันสะท้อนสังคมอยู่แล้วในตัวมันเองครับโดยไม่ต้องไปพยายามเลยครับเพราะอย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็นการกำจัดใครสักคนหนึ่งแบบไร้ร่องรอยอยู่แล้วครับ แล้วมันเป็นการตั้งคำถามกับ คนดูเป็นการตั้งคำถามกับตัวละครที่คนดูติดตามอยู่เนี่ยว่าถ้าเขาประสบปัญหาเดียวกันถ้าเขามีภาระ หรือมีอุปสรรคแบบนี้และเขามีทางออกเนี่ยเขาจะเลือกมันหรือเปล่า เขาจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างกับตัวละครผมอยากให้คนดูมันอยากถามใจคนดูอยากล้วงเข้าไปในความคิดเขาว่าเขาจะเกิดความคิดอะไรแบบเขาอยากจะลบหรือเขาอาจจะ dark ไปกว่านั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนอยากเล่นกับความรู้สึกของคนดูโดยที่แบบว่า อยาก leave เรื่องไอ้พวก magic หรือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยไว้ข้างหลังอยากเล่นกับความรู้สึกของตัวละครเล่นความรู้สึกของสถานการณ์หรือว่าในความเป็นจริงที่แบบว่าเขาเคยเห็น สถานการณ์อะไรบางอย่างรู้สึกโอ้โหถ้าคนนี้หายไปนะชีวิตเราดีแน่นอนอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขาเห็นอันเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไงมันจะไปตอบโจทย์อะไรเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือแบบบางทีผมเคยเห็นสัมภาษณ์คนดังคนหนึ่งอะครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นต้นแบบนิดนึงของอันนี้ด้วยอะไรเงี้ยเขาบอกว่า เขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ยครับ แล้วก็แบบเขาบอกเขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกคลิกกันมากแล้วเขารู้สึกในทันทีเลยว่าเขาอยากจะให้ทำให้แฟนเขาหายไปตอนนั้นเลยอะเหมือนทำยังไงก็ได้ให้หายไปเลยให้ชีวิตเขาง่ายโดยการที่เขาไปเริ่มต้นกับคนนี้ได้เลยไหมมันมีอะไรช่วยไหมที่ทำให้ แฟนเขาหายไปเราฟังรู้สึกว่ามันแบบโหมัน ดูน่ากลัวแล้วมันดู เลือดเย็นอะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันนะครับมันจะเป็น element อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่อยู่ ในซีรีส์เนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราเก็บเล็กผสมน้อยจากสิ่งที่เราเจอมา ข่าวคราวในสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันมีเรื่องพวกเนี้ยซ่อนๆอยู่ เราก็พยายามจะ select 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 มาให้มันอยู่ใน ซีรีส์ Delete การลบมันเป็นอำนาจนะครับ
เออ
เกิดว่ามันอยู่ในมือเรา มันจะดูดความด้าน dark ของเราออกมา ต่อให้เราไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ เราเป็นคนคิดว่าเอ้ยเราเป็นคนดีนะ แต่ลองคิดดูสิว่าถ้าเรามีมือถือนี้เก็บไว้กับตัวอยู่ตลอดนะครับ ผมว่าเราเลิกคิดถึงมันไม่ได้หรอกครับ ว่าเราจะไปทำอะไรกับมันบ้างอะไม่มีทางที่เราจะเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็แบบว่า
ปล่อย
เราไม่ใช้อะ
ทั้งมันเก็บไว้ในลิ้นชัก
ก็จะคิดว่า มันจะ standby อยู่กับเราตลอดเวลาครับ แล้วมันพร้อมใช้อะครับเพราะเรารู้สึกว่ามันคืออำนาจอย่างเงี้ยครับ
ถ้าให้เลือกลบได้จะลบใครค่ะ
ในเรื่องเหรอครับหรือว่าจริงๆเลย
จริงๆเลยค่ะ
ถ้าตอนนี้ไม่กล้าลบแต่หมายถึงว่าถ้าตอบไวๆ เลยเนี่ยผมว่าผมถ้าเป็นคนอะนึกไม่ออกครับนึกมันก็จะแย้งกับไอเดียตัวเองแต่ว่า
ที่มีเน็ต
ช่วงเนี้ยสนใจเรื่องอุตสาหกรรมเราอะไรเงี้ยก็อยากให้ เป็นเรื่องการมีอิสระในการทำงานศิลปะนะครับพวกพรบเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้คือผมรู้สึกว่ายิ่งโดยเฉพาะสื่อหรืออุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือสื่ออะไรแบบเนี้ย ถ้ามา จำกัดกันตรงเนี้ยมันไม่สร้างความหลากหลายทางคอนเทนต์และสุดท้ายภาพรวมมันก็ไม่พาอุตสาหกรรมเราไปแข่งขัน สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำหรือปลายน้ำก็จะมีคนที่ตกหล่นไปอยู่ดีอะไรเงี้ยน่าเสียดายก็รู้สึกว่าถ้าเราลบอันนี้ไปได้สักกึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย น่าจะ เราจะน่าจะจับมือกันแน่นขึ้นแล้วเราพากันไปข้างหน้าอะไรเงี้ยครับ
ถ้าเกิดว่าในแง่ใสๆนะครับก็คงแบบว่า
ใช่ใช่
เป็นใสๆผมคงแบบเอาไว้ลบถ้ามันลบอะไรก็ได้นะครับ แต่ในหนังคือมันลบแบบ
ต้องเป็นบุค
มันลบเป็นบุคคล แต่ว่าถ้าเกิดมันลบอะไรก็ได้ คงแบบลบความรู้สึกแบบสูญเสีย ความรู้สึกแบบเคยมีแบบอะไรที่เราสูญเสียแล้วมันเจ็บอะครับ ถ้ามันลบได้มันคงดีแบบไม่ต้องรู้สึกอะไรเลยอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยเป็นใสๆ
ไม่เห็นใสเลย
อุ้ยมันแบบอุ้ย
เออมันแบบว่าอยากไม่อยากมีความรู้สึกกับอะไรบางอย่างเนี่ยมันลบไปได้ก็คงก็กดปุ่มหยุดหรือว่าลบได้คงดีมาก แต่ว่าถ้าเป็น dark dark ผมจะเอาไว้แก้แค้นครับ
dark จริง
ไม่ถามต่อดีกว่า
อ่ะก็ dark ไปเลย ของฟ้าไม่รู้จะคือฟ้าไม่ถ้าส่วนตัวถ้าลบคนฟ้าไม่ค่อยอยากอยู่แล้วอย่างที่บอกฟ้ารู้สึกว่า มันยุ่งยากกว่าเดิมและมันก็ไม่น่าจะมีผลดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้ามันง่ายก็คงดีแต่ว่าคิดแล้ววุ่นวายแต่ถ้าเอาไปลบอะไรก็ตามก็ได้ก็คงอยากลบของใช้ทั่วไปแบบฝุ่นขยะอะไรเงี้ยแบบมันน่าจะง่ายดีอะลบไปเลยอ่ะอันนี้จะทิ้งละอ่ะลบไปไม่ต้องสร้างขยะอะไรเงี้ยน่าจะสะดวกดีอะอืม
ครับก็ฝาก Netflix Series นะครับชื่อเรื่องว่า Delete นะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำมากๆตั้งแต่ GDH Netflix ลากยาวมาจนถึงนักแสดงหรือทีมงานทุกคนนะครับอยากให้ไปดูกันแล้วก็อยากให้ร่วมตั้งคำถามไปพร้อมกันว่า อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถเนี้ยหรือว่ามี device อันนี้แล้วคุณจะทำยังไงต่อนะครับก็ฝากด้วย 28 มิถุนายนนะครับ กว่า 190 ประเทศทั่วโลกครับ